โอ้เก็บไปถือกระปากพี่ งัดมันออกมาพี่เอฟออกมาทางซ้ายสิไป
บ่าวอีสานคนบ้านสวัสดีครับผม มาครับ ออกลอดตกปลาชะโดคือเก่าครับ มาไม้เก่าเลยครับวันนี้ยามครับ มาครับไปเยี่ยมสั้นนี่ครับ จัดแล้วครับร่วมกันครับ โอ้กัดแล้วครับกัดแล้วครับ
เรียบร้อยพี่บอกแล้ว
เฮ้ยกัดแล้วเงาเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแรงก่อน เอาเลยเอาเลยมันเข้าปลาแล้ว โอ้เก็บไปถือกระปากพี่ งัดมันออกมาพี่เอฟออกมาทางซ้ายสิไป งัดมันออกมา เข้ากอบัวออกแล้วออกแล้ว ออกวะ
โอ้โหโอ้โห
มันแล่นตามออกไปเลยวะ ของกอบัวเลยพี่ว่า
เรือว่าไปเนี่ย
เรื่อยเลย ไกลอยู่บ่ ไปสิล่ะไปที่ดึงขา
ไปลองดู
โอ้โหบานพอดี
เอาละครับไปเลือกกันครับ ของเนี่ย ดึงผมแล้ว
ปลากำลังมาเลย ตุบตับตุบตับนี่
เข้าไปเอา
เลือดได้ของหันที่ยามาทางหัวเรื่อย เอ้ยก็ลงเด้อลงยืนแล้วก็ซุกเรือไปเอาก็แล้วเลย ซุกไป ใส่เรือไปเอา
หลากลงเรือแข่งไม่เลย
พี่ใส่อยู่ดอกคือว่าเขาบ่หลุดนะ แต่ว่าบ่ดิ้นเลยนี่พี่ถือถาบ่ดิ้นบ่หยังเลยเด้นี่ เออดิ้นอยู่เอฟดิ้นอยู่ ดิ้นบ่
ปลากระโดดวัด โอ้ย
ต้องโดนปานไหนมาเข้าสองหมากอยู่
เดี๋ยว